เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่ที่มันแบ่งคนรวยออกจากคนทั่วไป หลายคนก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องของโชคหรือเปล่า โอกาสดีๆ หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แนวคิดครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 5 แนวคิดหลักๆ ของบรรดามหาเศรษฐี ที่รับรองเลยว่าถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย มุมมองเรื่องเงินเงินทองทองจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ใช่เลยครับ ความเชื่อที่ได้ยินกันบ่อยที่สุดเลยก็คือ เนี่ย คนรวยน่ะเขาก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็เป็นความเข้าใจที่อาจจะไม่ได้ผิดซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาเนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าโชคเยอะเลย เนี่ยแหละครับ คือความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดเลย ด้านหนึ่งคือความเชื่อทั่วๆไปที่บอกว่า ความรวยมาจากโชคล้วนๆ แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นความจริงก็คือ คนรวยเขารู้บางอย่างครับ เขามีวิธีคิด มี mindset บางอย่าง ที่คนส่วนใหญ่ คือเราไม่เคยได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนในโรงเรียนนะครับ เอาละครับ และนั่นก็พาเรามาสู่แนวคิดข้อแรกจากทั้งหมด 5 ข้อของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นคำถามที่เบสิกมากๆเลยนะครับ แต่สำคัญสุดๆเลยก็คือ เรามองเงินว่าเป็นอะไรกันแน่ มันคือเป้าหมายที่เราต้องวิ่งไล่ล่าตามหา หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ผลลัพธ์กันแน่ และนี่คือจุดที่ต้องบอกว่าพลิกความคิดกันเลยครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะวิ่งตามเงินแบบตรงๆเลย อยากได้เงินก็ต้องไปหาเงิน แต่สำหรับเหล่ามหาเศรษฐีแล้วเนี่ย เขาเข้าใจว่าเงินมันเป็นแค่ผลลัพธ์ครับ มันเป็นสิ่งที่ตามมาเอง ก็ต่อเมื่อเราหันไปโฟกัสที่การสร้างคุณค่า หรือการแก้ปัญหาให้คนอื่นก่อน ซึ่งกระบวนการคิดของมันก็จะเรียบง่ายแบบนี้เลยครับ สเต็ปแรกเลยคือ มองหาปัญหาก่อน แล้วก็เข้าไปแก้ปัญหานั้นให้คนอื่น สเต็ปที่ 2 ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราช่วยคนได้มากขึ้น ขยายสเกลความช่วยเหลือออกไปให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายสเต็ปที่ 3 ผลลัพธ์ที่เรียกว่าเงิน มันก็จะตามมาเองครับ เป็นเหมือนรางวัลตอบแทนจากการช่วยเหลือเหล่านั้นนั่นเอง พูดง่ายๆเลย ยิ่งช่วยคนได้เยอะเท่าไหร่ ผลลัพธ์มันก็ยิ่งเยอะตามเท่านั้นเลยครับ มาดูกันต่อที่แนวคิดข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 กันเลยครับ ซึ่ง 2 ข้อนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์ที่มองไม่เห็น และมันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำว่าความเสี่ยงกับเวลาไปแบบคนละเรื่องเลยครับ คืออย่างนี้ครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกสอนมาให้หลีกหนีความเสี่ยงใช่ไหมครับ อะไรที่เสี่ยงๆก็อย่าไปยุ่ง แต่มหาเศรษฐีกลับมองตรงกันข้ามเลย เขาไม่ได้หนี แต่เขาเรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยงครับ คือเขาไม่ได้กลัวว่าจะล้มเหลวหรือจะพลาดนะ แต่เขาเรียนรู้ที่จะจัดการกับมัน เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าการทำแล้วพลาด ก็คือการไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย จนพลาดโอกาสดีๆ ไปต่างหาก แล้วมันก็เชื่อมโยงมาถึงสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นอีกอย่างที่สำคัญมากๆ ก็คือเวลานั่นเองครับ คนส่วนใหญ่มักจะขายเวลาเพื่อแลกเงิน ก็คือการทำงานประจำรับเงินเดือน แต่สำหรับมหาเศรษฐีแล้วเนี่ย เขาจะทำกลับกันเลยครับ เขาจะใช้เงินเพื่อซื้อเวลาของคนอื่นมาช่วยงาน เพื่อให้ตัวเองมีเวลาเหลือไปทำในสิ่งที่สำคัญกว่า ไปสร้างระบบไปสร้างสินทรัพย์อื่น ๆ ที่มันจะทำงานหาเงินแทนได้ในระยะยาว ไปต่อกันที่ 2 แนวคิดสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะอยู่ในหมวดของรากฐานเพื่อความยั่งยืน ข้อนี้เป็นเหมือนหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงเลยค่ะ ข้อที่ 4 ก็คือ การลงทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ซึ่งก็คือการลงทุนในตัวเองนั่นเอง ถ้ามีคนมาถามว่าการลงทุนอะไรที่มันให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในโลกคำตอบก็คือ การลงทุนในสมองของตัวเองเนี่ยแหละครับ เพราะมันเป็นสินทรัพย์อย่างเดียวเลยที่ไม่มีใครมาขโมยไปจากเราได้ ซึ่งมหาเศรษฐีทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ดีมากๆ เขาถึงไม่เคยหยุดที่จะอ่านหนังสือ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ไปลงคอร์สเรียน เพิ่มทักษะ คือพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจริง ๆ ครับ ก็อย่างที่ว่าเลยครับ เพราะว่าเงินทอง ทรัพย์สิน บ้านรถอะไรพวกนี้เนี่ย วันหนึ่งมันอาจจะหายไปได้ใช่ไหมครับ แต่ทักษะกับมุมมองที่เราสั่งสมมาเนี่ย มันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลย แล้วมันก็คือเครื่องมือชั้นยอดที่จะให้เราสามารถสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรก็ตาม และสุดท้ายครับ แนวคิดข้อที่ 5 คือเรื่องการเลือกว่าจะเล่นเกมเร็ว หรือจะเล่นเกมยาว คือคนส่วนใหญ่มักจะมองหาความเร็ว อยากรวยเร็วๆ อยากได้ผลตอบแทนสูงๆทันที ซึ่งมันก็เหมือนแท่งกราฟที่สูงๆแต่บางๆเนี่ยแหละครับ คือมันอาจจะพุ่งขึ้นไปได้เร็วก็จริง แต่มันไม่มั่นคงเลย ในขณะที่มหาเศรษฐีเขาจะให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากกว่า เขาจะเน้นสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ยอมใช้เวลาค่อยๆ สร้างมันไปทีละนิดทีละนิด เพื่อให้ได้ความมั่นคงที่มันจะอยู่กับเขาไปได้ตลอดชีวิตเลยครับ เอาละครับ จากแนวคิดทั้ง 5 ข้อที่เราได้คุยกันมาเนี่ย ตั้งแต่การมองเงินเป็นผลลัพธ์ ไม่ใช่เป้าหมาย การบริหารความเสี่ยงกับเวลา ไปจนถึงการลงทุนในตัวเองเพื่อสร้างความยั่งยืน ทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า และนี่ก็คือคำถามที่อยากจะฝากให้กลับไปคิดต่อนะครับว่า จากทั้งหมดที่ได้ฟังมาเนี่ย รากฐานที่สำคัญที่สุดที่เราทุกคนสามารถเริ่มสร้างมันได้เลยตั้งแต่วันนี้ มันคืออะไรกันแน่ เพื่อที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในแบบฉบับของแต่ละคนเองครับ